มานี่ไปใส่คุณนี่ใช่นั่น ไปสุรินทร์เนาะนะครับสิว่าพี่น้องคุณผู้ชมไปที่สุรินทร์กันแน่นะครับจังหวัดสุรินทร์ครับให้การต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติซึ่งสุรินทร์นี่มีความพร้อมทุกชนิดกีฬาพี่น้อง นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษานะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
ค่ะ
นายปัญญาหานลำยวงนะครับคณะกรรมการและคณะในการพิจารณาคัดเลือกเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละนะครับ
นี่แหละค่ะเพิ่นกลับไปตรวจสอบสนามนะคะ อยู่ที่สนามกีฬาศรีนรงค์ค่ะเวทีมวยองค์การบริหารส่วนตำบล
อืม ครับ
สนามแข่งขันกีฬายูโดโรงเรียนสุรวิทยาคารนะคะสนามแข่งขันกีฬาลีลาศแข่งขันฟุตบอลชายนะคะฟุตซอลอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะและกาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์และกับประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ร่วมกันนำเสนอความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ซึ่งคณะกรรมการเพิ่นก็จะเดินทางไปตรวจสอบความพร้อมของสนามการแข่งขันกีฬาอยู่ที่โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ต่อไปค่ะ
ครับ